เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนวัน จากวันพุธ
เอาไม่เอาไม่บ่ท่านได้บันทึกตัวนี้เว้ยเอาไม่เอาไม่อ่านี่ครับเด้อแจกไอ้ ไอ้ไอ้เขาเอิ้นไปยังตลาดนัดนี่เนาะเออไปตลาดนัดโคกระบือครับ
ใบปลิวใบปลิว
อยู่เออใบปลิวครับอยู่บ้านขามป้อมเด้อเด้อของพ่ออวุฒิครับเนี่ยเออกำลังแจกให้เพิ่นครับบางหันเรื่องกดบางหันเนี่ย
เฮ้ย
อ่าเรื่องกดฮะ
ป้อมเป็นหยังคือขึ้นตำบลพ้นเพชรคำป้อมนี่
ขามป้อมขามป้อม เออนี่แหละครับป้อมพ้นเพลงเนี่ย
มันเป็นหยังคือขึ้น
เออขามป้อมมันขึ้นพ้นเพลงเด้
ป้อมเอ็ก
เอออ่าอ่า
คำป้อมบรรทัดตัวนี้
ป้อม มัน
บ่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 คนละขามป้อมครับคนละขามป้อมเด้อคนละขามป้อมครับเออพอเด้อเออ อ่าพอโอ้สวัสดีครับผมอ่าโอ้เนี่ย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 เฮ้ยสวัสดีสวัสดีเนี่ยเออมาแจกให้พอเด้อพอวุฒิเด้อครับผมพอวุฒิเราให้ผมมาแจกให้ครับผมเนี่ย ถ้ามันส่งตลาดส่งคึกคืนผมก็สิไปซอยเราอยู่สิไปหาเจ็บเงินเจ็บหยังซอยเรานะโอเคครับผมขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดเอาบินไปแล้วก็ได้อ่าเอาพ่อไก่พ่อไก่ เนี่ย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 ตลาดนัดเอาไปแจกเพิ่นได้เด้อของเพิ่นเปลี่ยนเป็นวันพฤหัสครับเอาเอาพอ
พฤหัสจั่งใดผู้ใดวันวันใด
ถือถือไปแจกนะเออถือไปแจกนะ เออวันพฤหัสขายวันพฤหัส เพิ่นเปลี่ยนจากวันพุธเป็นวันพฤหัส เออเอางัวเขาวันพุธก็ได้ครับผมเนี่ยอ๋อครับผมบุญงัวกำลังหลายเลยครับ อ่าอย่าลืมนะว่าเด้อครับบอกต้อนๆไปครับ